สวัสดีกันด้วยนะครับแล้วกลับมาอยู่กับคอนเทนต์ภาษาอังกฤษของไอ้โง่โต part ที่ เอ่อสามสิบสี่ ละมั้งเออ ไอคลิปเมื่อวานก็เพิ่งลืมตอนไปอีกแล้ว แม่งเอ้ย ก็ กลับมาต่อกันกับเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะครับ และนี่เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่อง Extra ของบทที่หนึ่งนั่นเองนะ แล้วก็ต้องเกริ่นมาเดิมแหละครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถบอกแก้ไขได้หรือ สามารถบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ นี่คือผมต้องพูดแบบนี้ไปอีกสักกี่ part กันแน่วะเนี่ยกว่าผมจะเก่งอังกฤษขึ้น แต่ว่าก็น่าจะไม่มีทางเก่งขึ้นหรอกดูทรงแล้วเนี่ย ก็ในตอนที่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็จะไปถึงที่นครจันทรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนจะโดนพวกภูตเนี่ยมาบุกโจมตี ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดแล้วแหละ จนกระทั่งมีกระต่ายจันทราตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนฮีโร่เนี่ยมาช่วยเราเอาไว้นะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ กับตอนที่มีชื่อว่า สถานที่ล้ำค่าที่ถูกเรียกว่าไทโช ไอ้ไทโชนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันออกเสียงไง เพราะว่ารู้สึกมันจะเป็นภาษาเดนมาร์กนะครับ ก็มาอยู่ที่ทะเล ไลค์ ทะเลอะไรนะ แห่งความเงียบเลย ฉันไม่อยากจะเห็นพวกภูตอยู่ใกล้ๆเลยสักตัวนะคะ ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะไล่มันไปหมดแล้วล่ะ แต่ทำไม ถึงมีพวกภูตที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่บนดวงจันทร์กันได้ล่ะ นี่นะก็คงจะเนื่องมาจากเหตุวิปลาสด้วยหรือเปล่านะ อืม ถ้าให้พูดง่ายๆนะก็เหตุวิปลาสในครั้งนี้นะมันเกิดขึ้นมาจากการบีบอัดของอวกาศ แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปอธิบายได้ทุกเรื่องหรอกนะ เหตุวิปลาสนี่นะมันเกิดอยู่ใกล้ๆกับทางด้านข้างของดวงจันทร์ เพราะงั้นเธอน่ะก็เลยไม่สามารถมองเห็นมันได้จากพื้นพิภพ และนั่นก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยกำลังร่วงสู่พื้นพิภพด้วยสินะคะ แต่ทำไมถึงได้มีพวกภูตยั้วเยี้ยแบบนี้ล่ะคะเนี่ย อืม ถึงแม้ว่าบนดวงจันทร์เนี่ยจะมีสิ่งมลทินน้อยมากๆเลยก็เถอะนะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยนี่ ชาวจันทราแล้วก็กระต่ายจันทราน่ะไม่ได้เป็นอมตะโดยสมบูรณ์แบบหรอกนะ ทำให้การเกิดและการตายยังคงอยู่ ซึ่งนั่นน่ะก็เป็นสิ่งมลทินด้วยเหมือนกัน เหตุวิปลาสในครั้งนี้น่ะมันได้บีบเอาสิ่งมลทินในอวกาศเข้าหากัน เพราะมันก็เลยหนาแน่นขึ้น แล้วก็นั่นแหละนะ ผู้พูดน่ะก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ ถ้าอะไรแบบนี้นะมันเกิดขึ้นบนพื้นพิภพ แต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับดวงจันทร์นะนะ ว้าว เรเซน นี่เธอรู้เรื่องทั้งหมดได้ยังไงกันเนี่ย อ่ะ <laughs> ฉันก็แค่ได้ยินมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากท่านโทโยฮิเมะน่ะ ท่านโทโยฮิเมะ งั้นเธอก็ยังปลอดภัยดีอย่างนั้นสินะ ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงดีเลยล่ะ ท่านโยริฮิเมะเองก็เหมือนกัน พวกเขาน่ะกำลังรอเราอยู่ที่จุดหมายปลายทาง เป็นอะไรที่โล่งใจจังเลยอ่ะ โล่งอกขึ้นเยอะเลยนะเรเซน ใช่ค่ะ ถ้าพวกเขาเนี่ยยังปลอดภัยดี ที่นี่น่ะก็ยังมีความหวังที่จะแก้เหตุวิปลาสได้ และนั่นก็จะทำให้ดวงจันทร์กลับมาเป็นปกติ รีบกันเถอะนะ พวกเราเนี่ยจะมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ที่เรียกว่าไทโช มันเป็นคำที่มาจากโลกภายนอกน่ะ พวกเราใช้มันเป็น code name อะนะ ถ้าเราเดินเรียบไปตามชายฝั่งนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับเส้นทางที่ง่ายมากๆ ขอแค่ผ่านที่ราบแมนิวเบียมไปได้ แต่ว่าพวกผู้ในตอนนี้น่ะโจมตีได้รุนแรงมากๆเลยนะ จริงด้วยนะคะ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมอ่ะ มันคงเป็นเพราะว่าเหตุวิปลาสกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ สิ่งมลทินน่ะก็เลยหนาแน่นขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบว่าพวกผู้น่ะก็เลยแข็งแกร่งมากขึ้นยังไงล่ะ เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยแหละที่เป็นเรื่องที่ยากมากที่สุดเลยล่ะสำหรับตอนนี้อะนะ แล้วพวกเราก็ต้องจัดการด้วยตัวของพวกเราเองอย่างนั้นเหรอ ด้วยพวกเราแค่สามคนเนี่ยนะ อืม หลบเร็ว เฮ้ยเฮ้ยคุณโนเรมิไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อ่า ก็นิดหน่อยอ่ะ นั่นน่ะมันเป็นกระสุนที่รวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่งมากเลยนะนั่น แน่ใจเลยว่าคงไม่ใช่พูดทั่วๆไปแน่ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เลวร้ายอีกอะนะ มีอีกตัวมาแล้วล่ะค่ะ หลบเร็ว โอ้ไม่นะ พวกเราโดนล้อมเข้าให้ซะแล้วอ่ะ และไม่ใช่แค่สิบหรือยี่สิบตัวนะเนี่ย ฉันว่ามันจะประมาณสักห้าสิบตัว เอ่อ ไม่สิ น่าจะประมาณสักร้อยกว่าตัวได้เลยอ่ะ นี่พวกมันมาเมื่อไหร่ มาจากไหนกันล่ะเนี่ย ฉันคิดว่าพวกมันเนี่ยคงจะเพิ่งปรากฏตัวมานะ ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะดวงซวยชะมัดเลยอ่ะ พวกเราต้องสร้างช่องว่าง หรือไม่งั้นพวกเราก็คงต้องเสร็จพวกมัน ไม่ล่ะ นั่นน่ะมันไม่ได้ผลหรอกนะ ถึงแม้ว่าเราสองคนจะเสียสละตัวเอง เพื่อให้อีกคนรอดไปก็เถอะ ความแตกต่างของพลังน่ะ มันมีมากเกินไป พวกเราคงจะทำลายมันไม่ได้หรอกนะ แล้วเราขอคำช่วยเหลือได้หรือเปล่าเนี่ย ฉันก็กำลังพยายามอยู่นะ แต่โทรจิตน่ะมันไม่ได้ผลเลยอ่ะในระยะที่ไกลขนาดนี้ การบีบอัดอย่างต่อเนื่องของอวกาศ มันส่งผลต่อความยาวขึ้นของโทรจิต แล้วก็ อะ โทรจิตของเธอคงจะเชื่อมถึงใครบางคนแล้วสินะ ทุกคนหมอบลง มันโง่แปลกๆนะเนี่ยที่เธอลืมตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถของตัวเองนะเรเซน ถึงอย่างนั้นจิตสำนึกของเธอเนี่ยก็ได้ปรับความยาวขึ้น แล้วก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไป ทำได้ดีเลยล่ะนะ อ่า พวกเธอทั้งสองคน หน่วยอีเกิลลาวี่สีฟ้าอ่อน เซรัน หน่วยอีเกิลราวี่สีส้ม ริงโกะ เซรันแห่งหน่วยอีเกิลลาวี่มาช่วยพวกเธอแล้ว ริงโกะจากหน่วยเดียวกัน ผู้ไม่เคยกลัวต่อสิ่งใด ได้มาสนับสนุนแล้วล่ะ อ้าว ไอ้สองตัวเมื่อกี้นี้ ถ้าในอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนี่มันเป็นเหมือนตัวร้ายเลยนะเนี่ย <laughs> แต่รอบนี้มาเป็นผู้ช่วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอเค น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็รอติดตามกันในตอนหน้าแล้วกันนะครับ ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถรอดจากพวกภูตได้หรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าในคลิปมันมีเสียงรถยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อัดแล้วรถผ่านตลอดเลย เออ สงสัยมันเป็นช่วงที่แบบพวกเด็กหอเขาสั่งแกร็บกันมั้ง โอเค part นี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย